ก็ตอนนี้นะ ก็ยังหนักใจอยู่ที่ว่าภาษีขึ้นน่ะ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในในในอนาคต
ทุกร้านขึ้นหมด
ครับ
ปรับหมดข้าวสารก็ขึ้นเยอะ
ตอนนี้มันขึ้นแล้วครับ ถ้าแพงร้านอาหารก็อยู่ไม่ได้
This is too much for me, yes.
คนอาจจะเริ่มตุนตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมไม่ได้มา
ก็อะไร save ได้เราก็ save ก็อย่างนี้ก็ต้องมากดก็มากดเอง
มันขาดดุลเยอะๆอ่ะ มันก็ถือว่าแฟร์นะ ถ้าพูดถึงกับประเทศไทยอะ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลอสแอนเจลิสอยู่ที่ตลาดแล็กซีเป็นตลาดขายส่งของคนไทยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ หลายคนคงรู้ข่าวแล้วนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าของประเทศไทยนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งน้ำปลากะปิ น้ำปลาร้านะครับ กะทิหน่อไม้เนี่ยกระทบแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับ ที่เขามาซื้อของที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ว่าความรู้สึกเป็นไงบ้าง แล้วก็มีเจ้าของร้านอาหารเวียดนามด้วยนะครับ ที่เขาก็โดนเหมือนกันนะครับเขาโดนประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึงนะครับผมจะพาไปดูสินค้าในตลาดด้วยนะครับ ว่าอะไรที่เข้าข่ายในการที่จะโดนขึ้นภาษีบ้างนะครับ วันนี้ตามผมไปได้เลยครับ แล้ววันนี้นะครับ เรามาเจอพี่โต้งสวัสดีครับพี่โต้ง
สวัสดีครับ
พี่โต้งเป็นเจ้าของร้านอะไรครับ
ครับ Flavor of Thai ครับ
อยู่ที่ downtown
อยู่ดาวอยู่ downtown L แอล เอ นี่แหละใกล้ๆ
แล้วก็มีบูธอยู่ที่ตลาด
ตลาด night market ครับซี
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เอส ถูกต้องครับ
ครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเลยครับ
ไปด้วยกัน
แล้วพี่โต้งตอนนี้สถานการณ์เป็นไงครับ
โอ้ เกิดการตกใจ ตกใจที่ภาษีขึ้นราคา แต่เมื่อกี้แอบมองเห็นแล้วล่ะพวกพวกกันผมมาตั้งแต่เช้าแล้วแอบมองแล้วพวกพวกตุนกะทิ น้ำปลาข้าวสารข้าวเหนียวกันเต็มเลย
พี่พาไปดูข้าวได้ไหม
ออกไปไปดูข้าวมามามายุบไหมเนี่ย จะยุบไปไหมเนี่ยอ่ะอันนี้ข้าวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ดูราคาก่อน ราคายังเท่าเดิมอยู่
ปกติพี่ซื้อข้าวข้าวหอมมะลิป่ะครับ
ข้าวหอมมะลิครับ
ต้องใช้หอมมะลิ
หอมมะลิ
เปลี่ยนไปใช้เท็กซัสเวียดนามแทนได้ไหมครับ
เออ ขอบคุณมากที่แนะนำ <laughs> ลืมคิดไม่หรอกเราคุ้นเคยกับหอมมะลิบ้านเราไง เพราะร้านเราร้านอาหารไทยเนี่ย เราก็ต้องจัดข้าวหอมมะลิ
มันต้องหุงขึ้นหม้อ
จัสมิน ใช่ใช่ใช่
รับไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดมันคุณภาพมันไม่ได้อะ
ถูกต้องมันรับไม่ได้หรอกแต่ว่าสถานการณ์ถ้าเกิดมันบังคับขึ้นมาจริงๆ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ไหนพี่โต้งซื้อยี่ห้อไหนครับ
อ๋อนี่ฮะจัสมินของนี่เลยของ
อันนี้เหรอครับ
เอ ซี เลย
อันนี้ก็คือ
เอซี สามสิบหกเหรียญ
ถุงละสามสิบหกห้าสิบ
ห้าสิบพาว
เอซี
ห้าสิบพาวใช่ใช่ใช่พวกเนี้ย
ห้าสิบพาวประมาณยี่สิบกว่าโล
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ยี่สิบกว่าโลแล้วปกติสัปดาห์หนึ่งใช้เยอะไหมครับ
ครับ เอ่อผมใช้ไม่เยอะครับผมใช้แค่สามสามสามกระสอบสามถุงร้อยห้าสิบพาวนั่นเอง
อ๋อเพราะว่าที่ร้านหนักไปทางเส้นใช่ไหมครับ
ใช่ก๋วยตุ๋ก๋วยเตี๋ยวเส้นด้วย
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็จะมีพวกเออเรามี เอ เอ อ เอ เอ ไว้ทำทำข้าวผัด
เป็นยังไงอะ
เรา
เอ เอ
เอ เอ อ๋อเป็นข้าว เป็นข้าวของอเมริกา เป็นเอ่อข้าวแข็งหน่อย เพราะว่าเราผัดถ้าเกิดจัสมินไปผัดแล้วมันจะมันจะเละไปหน่อย
อ๋อ เละ มันจะแฉะ
ครับ มันจะแฉะ ผมจะหยิบของเล็กๆน้อยๆมามามาหยิบผักหยิบอะไรกันนะ
มาเลยครับ กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง
อ่าไอ้กุ้งแห้งเดี๋ยวก่อนผมซื้อไปแล้ว
กุ้งแห้งใช้เยอะไหมครับ
ผมไม่เยอะไม่เยอะโอ้ยเราขายแค่ส้มตำเฉยๆแต่คนเริ่มตุนกันเยอะนะ
ใช่
ตุนกันเยอะเลย ผมเห็นลมตกใจเลยเมื่อกี้นี่แอบแอบมองนั่งกินกาแฟอยู่ เนี่ยพริกแกงตัวนี้จำไว้เนี่ยดูราคาไว้เลยเนี่ย ดูราคาไว้เลยเนี่ยนะอันนี้หกสิบหกเหรียญนะของของเอ่อแม่อนงน้ำพริกเผาบวกอีกสิบเหรียญเจ็ดสิบหกเหรียญห้าสิบนะครับ
อืม
ตรงนี้
ตกถุงละประมาณสองเหรียญห้าสิบหรือสามเหรียญ
โดยโดยโดยประมาณโดยประมาณ
ก็ประมาณสามสามเก้าประมาณร้อยหนึ่ง ใส่อะไรบ้างครับ
ต้องใช้
ต้มยำ
ใส่ต้มยำใส่ต้มข่า
ต้มข่า
แล้วก็จะมีผัดเออ
ผัดเม็ดมะม่วง
ใช่
และด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็คือเป็นพวกซอสนะครับ น้ำปลาซีอิ๊วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะมีผลกับการขึ้นภาษีแน่นอนนะครับ เพราะว่าของพวกนี้นะครับ ไม่สามารถผลิตที่นี่ได้นะครับ จะต้องนำมาจากประเทศไทยครับ มีคนถามว่าเปลี่ยนเป็นเกลือแทนน้ำปลาได้ไหมครับ
โอ้แต่มันมันได้แต่รสชาติมันไม่ใช่ จริงๆมันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโควิดอะที่น้ำปลาเนี่ย ที่น้ำปลาขาดตลาดได้
พี่โต้งใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรครับ
ผมใช้ยี่ห้อนี้นะของ เอ ซี
เอ ซี
เอ ซี อยู่
ตก
ที่
เคสละสิบเจ็ดเหรียญเก้าสิบห้าก็ขวดละสองเหรียญ
สิบเจ็ดเหรียญนะ ขวดละ ขวดละประมาณสองเหรียญโดยโดยประมาณ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่คือของ เอ ซี เหมือนกัน แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นลักษณะเป็นสามกุ้งอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ผลิตที่เดียวกัน
ครับ ขวดละสองเหรียญเจ็ดสิบห้าประมาณ
นะ
ขวดละร้อย
อ่าเป็นหลากหลายนี่จ้ะ
ปลาร้าอยู่ที่ขวดละสี่เหรียญนะครับ
นะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้เอ่อขายอะไรนะตรงนี้เป็นส้มตำอันนี้เป็น
ส้มตำปู
ส้มตำปูนะครับ
น้ำดำปะ
น้ำดำน้ำดำน้ำดำนี่กระปุงกะปิน้ำปลาพวกนี้ทำใจเลยพวกนี้ราคาขึ้นแน่นอน
น้ำดำของปู กะปิ กะปิอย่างนี้สิบสองเหรียญนะครับ
อ่าดูกะปิ นะสิบสองเหรียญ
ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
นะฮะอ่าสองพาวประมาณหนึ่งกิโล
สี่ร้อย หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลโดยประมาณซีอิ๊วเนี่ยหางไปหายไปละซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำซีอิ๊วเอ่อหวานเริ่ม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 หายไปแล้วเนี่ย
โอ้จริงด้วย
ไม่รู้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะสิ่งเหล่านี้
โอ้
นะดูสิหายไปแล้ว
คนเริ่มตุนแล้ว
หนักเลยหนักเลยดูสิดูสิเนี่ยของยุบแล้วเนี่ย
โอ้นี่ก็หายไปแล้วปกติไม่หายแล้วครับปกติเต็มเชลฟ์เหรอครับ
หายไปแล้วเนี่ย คือคือเต็มเต็มเต็มแต่มานี่เต็มหมดแต่ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคนอาจจะเริ่มตุนตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมไม่ได้มา
เอาครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กับพี่นะครับ ที่เขาทำเป็นเรียกว่าบริษัทส่งสินค้าตามร้านอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับร้านอาหารที่เรียกว่าไม่สะดวกมาซื้อเอง
ใช่ครับ
โอเค ได้ข่าวยังครับวันนี้
ก็ได้ข่าวเมื่อวาน
รู้สึกไงครับ
ครับ คิดว่าของมีปัญหาแน่นอน
อย่างเช่น
ของมันต้องขึ้นอยู่แล้ว
ของต้องขึ้น ทุกวันนี้
ใช่ครับ
service charge ตามร้านนี่แพงไหมครับ หมายถึงว่ายังไม่นับพวกสินค้าราคาอาหารนะ
ก็ ก็ก็ ก็ไม่แพงเท่าไหร่
เพราะ ไม่แพง
ถ้าแพง ร้านอาหารก็อยู่ไม่ได้
อืมแล้วพี่บริการถึงย่านไหนครับ
แล้วก็ช่วยกัน เอ่อเบเกอร์ฟิลด์ครับ
โอ้ก็โอ้
ก็ไปไกลอยู่
สามสองชั่วโมงกว่า
ใช่ครับ ไปกลับสี่ชั่วโมง
แล้วแล้ว แล้วอย่างที่เจอข่าวพี่ทำได้เลยครับ
นะครับก็
ทำทำงานต่อได้เลยครับผมสัมภาษณ์ไปด้วย
ครับ
แล้วอย่างที่เจออย่างนี้จะแก้ปัญหาไงครับ
ก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก่อน เราก็ขึ้นจะขึ้นลูกค้าก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไอ้ค่าใช้จ่ายของลูกค้าร้านอาหารก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วลูกค้าก็จะขึ้นราคาในออเดอร์ก็ไม่ได้เหมือนกัน
แต่สามสิบหกเปอร์เซ็นต์พี่จะรับไหวเหรอ
มันไม่ไหวแน่นอน
<laughs> นี่อย่างอันนี้
ไม่ไหวแน่นอนครับ
อย่างอย่างผักคะน้านี่บางทีมันยังมาจากเอ่อประเทศอื่น
ใช่
แต่อย่างอันเนี้ยกะทิ
ใช่ครับ อันนี้ของไทยเลย
กะทิเชฟชอยนี่
ครับมาจากเมืองไทย
อย่างลังนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ตัวนี้น่าจะอยู่จากปกติก็สามสิบกว่าสี่สิบประมาณนี้
สามสิบสี่สิบ
เดี๋ยวมันก็จะขึ้น
ถ้าโดนก็สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็อีกสิบก็อีกห้าหกเหรียญ
ครับ ครับ ตอนนี้มันขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นก่อนแล้ว
ขึ้นก่อนแล้วครับ
เขารอเขาเหมือนเขารู้เหรอครับ
มันมันขึ้นมาตลอดเลยครับ ตอนนี้
อ๋อ
จากจากปกติ สี่สิบสอง ใช่ไหม สิบสอง เป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปด ก็เป็น ห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ครับ แล้วก็ลูกค้าก็ลูกค้าผมก็บ่นเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ แล้วก็ไข่ไข่ลง
ไข่ลงแล้ว
ไข่แต่ไก่ขึ้น
นี่เขาเรียกว่าโดนกันทั่วหน้าเลยครับ
โดนกันทั่วหน้าครับ
อย่างมะม่วงนี่มาจากเม็กซิโกก็โดน
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ไอ้พวกพวกของสดพวกอะไรพวกนี้มันจะราคาขึ้นลงทุกวันมันจะไม่นี่เท่าไหร่
ไม่ตายตัวหรอ อ๋อ
แต่พวกกะทิพวกอะไรพวกนั้นอะขึ้นมาแล้วตอนนี้ครับ
อันนี้พริกไทยดำ
ครับอันนี้พี่ทำไงก็เหมือนกันใช่
ข่า
ใช่คา
ปาปริก้า
ใช่คา
ข่านี่มาจากไทยป่ะครับ
ไทยครับ
โอ้โห อะไรอย่างงี้
แล้วก็กุนเชียงอะไรพวกเนี้ยครับ
กุนเชียง อืม โอเค
โดนหมด
โดนหมด
ครับ
แล้วแล้วปกติอย่างนี้ส่งกี่ร้านครับ ทั้งคันนี่
วันนี้ผมวันนี้ผมหกล้านครับ วันนี้ผมไปโมฮาวิ
หกล้าน โห ไกล
ไกลอยู่สองเอ่อสองชั่วโมงเหมือนกัน
Desert สองชั่วโมง
ครับ
แล้วจะอย่างนี้คนสนใจอยากจะฝากเบอร์ทำไงครับ
ก็โทรมาก็ได้ครับ
พี่ เบอร์อะไรครับ
เอ่อสามสองสามครับเก้าหกหนึ่งสามหนึ่งห้าสองครับ
ครับ ชื่อว่า
อุ้ยครับ
พี่ปุ้ยนะโอเค
ครับ
ใครอยากจะให้พี่ปุ้ยไปบริการก็บอกเลยนะครับ
ได้
เดี๋ยวพี่ปุ้ยเขาต้องรีบยกของแล้ว
ได้ครับ
ขอให้การเจรจาของประเทศไทยประสบความสำเร็จจะได้ไม่โดน
ไป ใช่ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยโดนนิดโดนหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ วันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นกิจกรรมตอนเช้าที่เจ้าของร้านเนี่ยต้องมาลุยเองนะครับ ก็คือมาเอาสินค้าไปเติมที่ร้านนะครับ ร้านชื่ออะไรครับ โปรโมท อะไรนะ อยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวเอ่อซอเทลค่ะ
อ๋อ ไอสี่ศูนย์ห้า อ๋อ โอเค เนี่ยครับหน้าที่เจ้าของร้าน ไม่ใช่สบายนะครับ ต้องมาซื้อของกันเอง ตอนนี้นะครับ นอกจากจะมีร้านอาหารอื่นๆแล้วเรายังมีร้านอาหารที่เก่าแก่ ชื่อร้านคุณโดม สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อโต้งครับผม
พี่โต้งเปิดร้านคุณโดมมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อ ยี่สิบห้ายี่สิบห้าหรือยี่สิบหกปีครับเกือบสามสิบ
สามสิบปีเกือบสามสิบปี
เกือบ
ที่ร้านนี้ก็คือมีหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวอร่อยแล้วก็มีพวกเนื้อเนื้อเนื้อตุ๋นแซ่บอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ ครับ
ตอนนี้สินค้าวันนี้พี่ซื้อไปเท่าไหร่ครับ
วันนี้เหรอวันนี้ซื้อไป
แต่โชว์ receipt หน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ซื้อไป
ยาวยืดยาวเหยียดเลย เท่าไหร่ครับ พันหนึ่ง พันเหรียญ ถือว่าพันเหรียญเมื่อก่อนเต็มรถมากกว่านี้ไหมครับ
อะไรเมื่อก่อนเนี่ยหกร้อยเป็นคันรถ
โอ้
แน่นเอียด
เดี๋ยวนะหกร้อยเต็มคันรถแน่นเอียด ตอนนี้พันหนึ่งแสดงว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเลยเหรอครับ
มากกว่านั้น
มากกว่านั้นอีก ส่วนใหญ่จะหมดไปกับอะไรครับ ซื้ออะไรเป็นหลัก
ก็คือทั้งทั้งหมดเลยฮะเนื้อสัตว์ผัก
ข้าวสาร
ข้าวสารข้าวสารก็ขึ้นเยอะจากเดิมเมื่อก่อนสมัยก่อนสิบแปดเหรียญ
ครับ ต่อห้าสิบ
ห้าสิบพาว
พาวโอ้
วันนี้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 เกือบสามสิบ
ห้าสิบ อ๋อสามสิบอ๋อเป็นราคาหมด
นี่ นี่นี่ข้าวข้าวเท็กซัสนะ
ครับ
ถ้าข้าวไทยไม่ต้องพูดเลยข้าวไทยเมื่อก่อนยี่สิบยี่สิบกว่าวันนี้สามสิบแปดข้าวเหนียวสี่สิบกว่า
ข้าวเหนียวสี่สิบกว่า แล้วได้ข่าวยังครับเมื่อเมื่อคืนนี้
ได้ข่าวอะไรข่าวอะไรครับ
ภาษีจะขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ภาษีสินค้าที่มาจากไทยแลนด์นะครับ
โอ้โหสนุกครับ
ใช้คำว่าสนุก <laughs> แล้วพี่
สนุกเลยนะ ก็ต้องทำก็ต้องปรับราคา เพราะว่าเราเราขายเราเราสั่งของจากใช้ของไทยเยอะ
เพราะว่า อย่างเช่น
ทุกทุกชนิดแต่ถ้าจะเป็นที่น้ำปลา
ข่า
นี่ปลาร้าข่า
ตัก
ตะไคร้เอ้ยข่าแล้วก็พวกข้าวเอ่อของไทยอ่ะ
พวกน้ำตาลปี๊บ
ทุกอย่างอ่ะน้ำตาลปี๊บมะพร้าวพวกเนี้ยครับหลายอย่างที่ที่เป็นที่ที่ของเพราะร้านเราขายอาหารไทยเราก็ใช้ของไทยซะเป็นส่วนใหญ่
น้ำตาลมะพร้าว ครับ ใช่ มีมีคนถามว่า ใช้เกลือแทนได้ไหม
ได้ครับแต่รสชาติมันเสียไม่เปลี่ยน รสชาติมันเปลี่ยน
อย่างเช่น เอ่อ แกงเขียวหวานก็ไม่ได้
ใช้ใช้ได้ฮะ
เอาใช้ได้
จะจะใช้ก็ใช้ได้แต่ว่ามันมันไม่ใช่อาหารไทยอ่ะ
มัน มันไม่หอมใช่ไหมครับ
มันไม่หอม
อืม
น้ำปลาตัวนี้ก็อย่างตาพันท้ายก็ไม่ไม่ไม่มีส่ง
มันหมดใช่ไหมครับ
ไม่ทราบไม่ทราบว่าว่าว่าทำไมเพราะอะไรปลาร้าก็ขาดปลาร้าก็เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วปลาร้าวันนี้ก็ร้อยกว่าเหรียญ
ครับ แล้วอย่างนี้พี่มีแผนการจะแผนการขั้นแรกทำไงก่อนครับ
ก็คือก็คือเอ่อ พยายามที่จะตรึงราคาให้ได้นานที่สุด เพราะว่าคนซื้อก็คนกินก็แย่
ใช่
เมื่อรายจ่ายเขาเพิ่มขึ้นทุกคนมีเพิ่มขึ้นอย่างเมื่อวานนี่ผมไป เคยปกติเนี่ยเคยชอบไปกินร้านโตฟูเฮาของเกาหลีนะ
ร้านเกาหลีโทฟูเฮาส์
อ่า สมัยก่อนเรากินก็แปดเหรียญเก้าเก้า วันนี้เมื่อวานเนี่ยสิบเจ็ด สิบเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าทุกร้านขึ้นหมด
โอ้ ครับ
ปรับหมด
แล้ว ตลอดตั้งแต่หลังโควิดมา พี่ขึ้นราคา ถี่ไหมหรือว่า
มากที่
ต้องขึ้นเหรอครับ
ต้องขึ้น
แต่แต่ร้านคุณโดมเนี่ยเป็นร้านที่ให้ปริมาณเยอะ พวก
ใช่
ข้าวผัดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ส่วนใหญ่ฐานคนกินตอนนี้เปอร์เซ็นต์หลักๆน่าจะเป็นชาวเฮสแปนิกเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เป็นพวกโกเตมาลา
กัวเตมาลา
โกเตมาลากับเอลซัลวาดอร์
ครับ
คนไทยก็มาสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเรา มันมีปัญหาเรื่องเรา อาหารอาหารไทยที่ในร้านเราเนี่ยน้อย
อ๋อเมนูน้อย
เมนูน้อยเรา
แต่จริงๆผมว่าผมเคยไปกินแล้วชอบไม่น้อยนะมีหมูแดดมีราดหน้าก็อร่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ
ขอบคุณมาก
เอ่อแหนมข้าวทอด
อ๋อครับ
พี่ฝากเบอร์เลยครับ
เอ่อร้านคุณโดมนะครับสามสองสามหกหกสามหนึ่งศูนย์แปดหกครับอยู่ถนนเมลโรด
อยู่ติดกับร้านทำภาษี
อยู่ ครับผมใช่ครับอยู่ร้านสุธรรมคินคันแท็กนะครับขอเชิญขอเชิญทุกคนเลยนะครับ
นะครับ ได้เดี๋ยวผมขึ้นที่อยู่ให้ไปชิมกันนะครับเดี๋ยวพี่เขาต้องเข้าร้านละ
โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อออสครับ
พี่ออสเจ้าของร้านศาลาแดงที่พัสดีนา
ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ สามสิบกว่าปีนะ
เมื่อกี้คุยกับพี่ว่าได้ข่าวยังครับ <laughs> ที่ภาษีจะขึ้น
อ๋อข่าวอะไรครับ อ๋อได้ข่าวแล้ว
ความความรู้สึกเป็นไงครับ
ติดตามอยู่ อ๋อมันก็ถือว่าแฟร์นะถ้าพูดถึงกับประเทศไทยอะ
หมายถึงว่า
ที่เขาจะต้องเก็บอ่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องดุลอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า ของเขาไม่เคยเก็บเราเนี่ยเป็นศูนย์ใช่ไหม
เข้าใจครับ
แล้วเราเก็บจากเขา ตอนนี้ทุกคนโดนหมดผมก็คิดว่ามันก็ถ้าเราอยู่ในอเมริกานานๆนะ มันก็ต้องทำในรูปนี้แหละเพราะว่า
ครับ
มันขาดดุลเยอะๆอ่ะ
เข้าใจ
เราจะเอาเงินที่ไหนมา
แล้ววันนี้จ่ายไปเท่าไหร่ครับ
ก็คงพันกว่าก็ประมาณพันกว่าทุกวันอ่ะ
สมัยก่อนถ้าเทียบประมาณห้าปีที่แล้วได้ประมาณเท่านี้นะครับ จ่ายประมาณอย่างนี้อยู่เท่าไหร่ครับห้าปีที่แล้ว ห้าร้อย
ก็ห้าหกร้อย
แสดงว่าเกินมาครึ่งหนึ่งเลย
ไม่ใช่ ใช่แล้วก็
ครับ
คือปกติแล้วตอนนี้ค่าอาหารมันก็
ขึ้นอยู่แล้ว
เพิ่มขึ้นแล้วค่าแรงใช่ไหม
ครับ
มันก็แต่ เราอยู่ได้เพราะเราเปิดมานานแล้วมันก็ นะ
หมายถึงว่ามีลูกค้ามาเรื่อยๆ
มีลูกค้า ประมาณเรื่อยๆมันไม่ดีเหมือนเก่าอะแต่ว่าเราก็อยู่ได้เพราะว่า
ครับ
เราทำมานานแล้วนะ
แล้วแล้วโอกาสในการจะขึ้นราคาอาหารมีไหมครับ
มีมีครับขึ้นแน่เพราะว่าจะต้องทำเมนูใหม่ก็ต้องขึ้นแน่เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ขึ้น
พี่โชว์ให้ดูนิดนึงได้ไหมว่าอันไหนมาจากประเทศไทยที่ต้องซื้อที่เป็นของประเทศไทยอะ
ก็ ผมคิดว่า
ส่วนใหญ่เม็กซิโกใช่ไหมครับ
เออเม็กซิโกตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ซื้อเลยนะเพราะว่าแต่โอ้ที่นี่เราสั่งของชาวเกาะ
จริงเหรอครับแล้วกะทิ
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสิบสองสิบสามเคสเคสใหญ่นะ
กะทิขึ้น
กระป๋องใหญ่
กะทิน่าจะขึ้น
ขึ้นครับข้าวสารข้าวหอมมะลิเราก็สั่งจาก
ขึ้น ครับ
จาก wholesale ที่เป็นของคนไทยครับ ที่ซื้อประจำมันนะพวกน้ำปลาพวกเครื่องแกงอะไรต่างๆเนี่ยเราใช้ข้าวหอมมะลินี่อาทิตย์หนึ่งประมาณสักแปดถุงได้มั้ย
แปดถุง
ครับ
ห้าสิบพาวแล้วถุงถุงขนาดไหนถุงใหญ่
ถุงใหญ่ถุงใหญ่ครับใช่ครับ
อาทิตย์เดียวนะครับโอ้โห
เจ็ดถึงอาทิตย์เดียวครับ เดี๋ยวอาทิตย์เดียว
ข้าวนี้ก็น่าจะ
อืม
จะจะเป็นหอมมะลิเป็นเป็นข้าวไทยหรือว่า
เดี๋ยว หอ ข้าวไทยครับหอมมะลิเพราะว่าทางไทยเทรดนะเขาเพิ่งให้ประกาศนียบัตรว่าเราใช้ข้าวหอมมะลิ
อ๋อ โอเค หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ อย่างน้อยไม่ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่าจะลงมาหน่อย
ครับ
ครับ
มันมันน่าจะคิด
น่าจะมีการเจรจากัน
ครับน่าจะเจรจาแล้วมันอาจจะเป็นยุทธหมายว่า
เป็นยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีแล้วเราก็ต้องอยู่ได้อะเพราะว่าเราก็ต้องปรับราคานะ
ยุทธวิธี เข้าใจครับ ใช่ใช่
หรือทำยังไงก็แล้วแต่ว่าแต่ไอ้เรื่องที่จะไม่ใช้น้ำปลาหรือข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าข้าวหอมมะลิจากเวียดนามก็มีนะ
ใช่
ใช่ไหมราคาถูกกว่าตั้งเยอะ
ใช่ ถูกกว่าเยอะนะแต่ว่า
เยอะมากแต่ว่าคุณภาพ
ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เคยเอามาแล้วต่อวัน
เส้นใหญ่นี่แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้มาแรงก็คือผัดซีอิ๊วกับผัดขี้เมา
ใช่ครับผัดซีอิ๊วนี่ลองจากผัดไทยครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับถุงนี้เอ้ยสอง
อ๋อ พาวหนึ่ง
พาวหนึ่งประมาณกี่เหรียญครับ
ประมาณตอนนี้เขาขายรู้สึกจะสองเหรียญเจ็ดสิบห้าหรือสามเหรียญ
สองเหรียญเจ็ดสิบห้าอันนี้อยู่ประมาณประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาท อันเนี้ยใช้หลายแพ็คเลยครับผมเห็น
ก็ยี่สิบแพ็คต่อวันผมก็เลยต้อง
ครับ
pick up ไงเพราะว่าถ้ามัน
อืม มันไม่สด
มันไม่สดก็แกะแล้วก็
มันไม่ได้สดมันไม่ได้เช้า เช้าเช้าจะได้สด โอเค
ก็ที่
นะยังไงไปชิมที่ร้านศาลาแดงได้นะครับ
กาแรง กาแรงได้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคโชคดีครับรายการคุณ
โชคดีครับ
popular มาก
ขอบคุณครับ ที่อยู่ด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ก็คือกะทิชาวเกาะกำลังโหลดขึ้นรถเลยนะครับ แล้วเราอยู่กับพี่
พี่ช้างครับ
พี่ช้าง
ครับ
พี่ช้างมีร้านอยู่ที่พัสดีนา
ครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
เพร์ลไทยอิตาลีกับชาวดอยไทยอิตาลีครับ
มีสองร้าน หนักใจไหมครับ ตอนนี้นี่กะทิมาจากประเทศไทย
ก็อะไรที่มัน
เตรียมเตรียมจะขึ้น
อะไรที่เป็น product จากไทยครับ ก็นิดนึง เราก็แต่ก็ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วเพราะเราซื้ออย่างนี้เป็นทุกทุกๆเดือนอยู่แล้วครับ
อืมอย่างลังนี้เท่าไหร่ครับที่เขากำลังยกนี่
อ่าห้าจุดแปดครับ
ห้าสิบแปดเหรียญ
ครับ
มีกี่กล่องไอ้มีกี่
หกครับ
มีหกแคนใหญ่ในนั้น
ครับผม
ห้าสิบแปดเหรียญก็ประมาณหกสามสิบแปดประมาณพันพันแปดนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าบริษัทอื่นที่เขาแบบว่ามาส่งที่ร้านอ่ะเจ็ดสิบเลยนะ
โอ้ต้องมาซื้อเองคุ้มกว่า
ต้องมาซื้อเอง
นะครับแล้วได้ข่าวเมื่อวานยังครับข่าวดี
อ๋อ ก็เป็นธรรมดาครับ โลกมันโลกมันต้องเดินหน้านะ
อ่า
ต้องเราต้องปรับสภาพไปตามสถานการณ์
แล้ว แล้วแล้ว แล้วทางร้านมีเตรียมรับมืออะไรยังครับ
รับมือเรื่องของแพงเหรอครับ
ใช่
ก็อะไร save ได้เราก็ save ก็อย่างนี้ก็ต้องมากดก็มากดเอง เราก็อะไร save ได้เราก็ save เพื่อเพราะเราไม่สามารถที่จะ อ่าเพิ่มราคากับลูกค้าได้ อันไหนที่เรา save ได้ก็พยายาม save แล้วก็นั่นแหละครับ ก็พยายามบริหารจัดการ
แล้ว แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือว่าพอสินค้าที่เขาเอาเข้าแล้วโดนภาษีเยอะจนเขารับมือไม่ไหวเนี่ย มันอาจจะไม่ส่งมาเลย อย่างนี้พี่กังวลไหมหรือว่ามีหาวัตถุดิบอื่นแทนได้
เพราะว่าตามปกติแล้ว ร้านไทยโดยส่วนมาก มันก็มีแต่พวกของแห้งนะครับ ที่เอามาจากเมืองไทย แต่ส่วนมากก็จะเป็นของที่เฟรสโนของที่
ผลไม้สด
แคลิฟอร์เนีย ใช่ พวกผักผลไม้ก็เป็นของแคลิฟอร์เนีย
อ่า ไม่ได้มาจากไทยแน่นอน
ใช่ไม่ได้มาจากไทยแน่นอน
ผลไม้ก็เริ่มไม่มาแล้ว เพราะว่าเป็นเม็กซิโกหมด
ใช่ส่วนมากก็จะเป็นเม็กซิโกเพราะเดี๋ยวนี้แคลิฟอร์เนียมันก็มีอะไรปลูกได้เหมือนคล้ายๆเมืองไทยอ่ะนะ
ครับ ใช่ ฝากร้านเลยครับ
ก็ร้านเพอร์ไทยริงกับอ่าชาวดอยไทยริงพัสดีนาถ้าใครไปผ่านไปแถวนั้น ก็ area นั้นโอเคครับ ปลอดภัยเดินได้
อยู่ใกล้
อยู่ใน โอทาวใช่ครับใกล้ซิตี้ฮอลล์
City Hall ไหมครับ ใกล้ City Hall Old Town
ครับ
ครับ โอเค ขอบคุณพี่ช้างแล้วก็พี่
ครับขอบคุณครับ
จูนค่ะขอบคุณ
พี่จูน ครับ ขอบคุณครับผมเห็นติดตาม
ครับ
Facebook อยู่นะ
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าจะเจอวิกฤตเยอะเหลือเกิน ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของร้านอาหารเวียดนามบ้างนะครับ สวัสดีครับ What's your name?
My name is Paul.
Paul.
Nice to meet you guys.
You own restaurant?
Yes, I do.
Pho restaurant?
Pho restaurant, yes.
What's the name of the restaurant and location?
Yes, uh, my uh, store name is Pho U, and then uh, it's located on La Crescenta,
Which is close to
Glendale, South Pasadena, Burbank.
Glendale.
It's all that, you know, nearby.
Okay. Uh-huh.
Mhm.
How long have you been open the restaurant?
Just two months.
Only?
Just two months.
How was it?
Uh, so far so blessed. It's better than I expected. Going into the uh, new venture, it was actually better than I expected.
Uh-huh.
Yes.
What about yesterday? Yesterday news.
For the uh, tariff news,
Yeah.
um, I will. I, I was I wasn't really surprised because I actually went through the uh, you know Donald Trump you know back in you know the first term.
Mm-hmm.
So I was actually owning a different business at the time, business at the time, and importing goods from you know Vietnam and China. But uh, it was it was uh, it was in the clothing industry. So I was kind of
Oh.
I was kind of aware that this was gonna happen again. But you know, but reality hits. So to be honest, I don't know what to say.
<laughs> But but most of your products uh, that you use mostly come from China, Vietnam, or which country?
<laughs> Thailand. Uh-huh.
Thailand as well.
Yes. Uh-huh. Southeast Asia.
But we have like thirty-six percent, like Thailand got thirty-six percent
Hmm. Hmm.
back,
Hmm.
China, uh, Vietnam forty something.
Yes.
This is too much for you?
This is too much for me. Yes. Um. Uh. Yes, it is.
It's almost fifty percent.
It's almost fifty percent.
Let's say if you want to bring some spices from Vietnam,
Yes. Hmm.
this gonna be, you know,
Yes.
and you use um, fish sauce, Vietnam,
We do.
Vietnamese,
Yes.
this is gonna be forty-six as well.
Yes. <laughs>
Uh, no plan yet.
No plan. I don't know. Uh, it's just happened yesterday. So I'm my plan is just kind of like gonna go through what's gonna happen,
Mm-hmm.
and then you know try to like you know bring up another strategy. I mean strategy to kind of like you know come up with a plan. But as of right now, I'm just I'm just planning. Just have a good day. Ha- have a good day. That's it.
<laughs> How much did you spend today?
<laughs> Today I spent uh, roughly around like two hundred dollars, uh, two hundred thirty dollars.
สองพันสามร้อยเหรียญนะครับ Alright, I'll put the address here and then if you guys wanted to try pho.
Okay.
What else you have besides pho?
Please, please. I do uh, real estate. I'm a real estate agent.
Oh,
Um, I also I also manage some investment properties.
alright. กำมึง
Mhm. Thank you.
Thank you.
<laughs>
ตอนนี้นะครับวิธีแก้ปัญหานะครับ รัฐบาลไทยก็บอกแล้วนะครับ ว่าเขาพยายามที่จะเจรจานะครับ เพื่อที่จะทำให้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นต่ำลงมานะครับ แน่นอนว่าเราโดนแน่นอนแต่ว่าจะอยู่ที่จุดจบที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่ว่าแน่ๆนะครับว่าวันที่เก้าเนี้ยทางรัฐบาลสหรัฐบอกแล้วนะครับ ว่าจะเริ่มจริงๆจังๆ กับตัวเลขที่บอกนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นบางสินค้านะครับที่โดน สิบเปอร์เซ็นต์ บางสินค้าอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามข่าวดูครับ และนี่ครับก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ยี่ห้อมาม่า อันนี้นะครับอยู่ที่ สิบสอง เหรียญนะครับ กล่องนี้มีทั้งหมด สามสิบ นะครับ สามสิบ แพ็ค สิบสอง เหรียญก็ตกประมาณ ห้าสิบ เซนต์นะครับ ห้าสิบ เซนต์ก็ ห้า สามสิบห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซองหนึ่ง อย่างอันนี้นะครับก็คือกะทินะครับ กะทิชาวเกาะ ร้านอาหารใช้กันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ขึ้นแน่นอน ตกตอนนี้อยู่ สอง เหรียญนะครับ ราคาที่แล็กซีนี่นะครับ ถ้าขึ้นก็อาจจะมี สาม เหรียญก็ได้นะครับ หรือว่าตกประมาณกระป๋องละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครดูอยู่ที่เมืองไทยบอกมาหน่อยนะครับ ว่ากะทิแบบนี้ขายกันยังไงนะครับ แบบกระป๋องเมืองไทยขายราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ครับยี่ห้อยันวอยุนนะครับ ตราเด็กสมบูรณ์เป็นซีอิ๊วดำนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ของเริ่มไม่เต็มเชลฟ์แล้วนะครับ น่าจะเป็นคนมากักตุนสินค้านะครับ อย่างซอสแม็กกี้เองนะครับ ที่นี่ก็ได้รับความนิยมเพราะว่าแน่นอนครับ เรานำไปกินกับไข่ดาวนะครับ ซอสแม็กกี้นี้ก็อยู่ที่ สามเหรียญเก้าสิบห้านะครับ ขวดละสี่เหรียญถือว่าราคาสูงพอสมควรนะครับ ตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทนะครับ นี้ขวดใหญ่ก็ตกอยู่ที่ขวดละเกือบสิบเหรียญนะครับ ก็ประมาณเกือบสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถัดมานี้นะครับเป็นซอสภูเขาทองฝาเขียวนะครับ อันนี้ก็ใช้ตามร้านอาหารเยอะมากนะครับ ใส่น้ำซุป ใส่ข้าวผัด ขวดนี้อยู่ที่ขวดละสองเหรียญเจ็ดสิบเก้านะครับ ก็ตกประมาณสามเหรียญ เอ่อ ประมาณร้อยบาทนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกะทิ
เป็นกะทิค่ะ
นะครับ หน่อไม้
หน่อไม้ ใบตอง
ใบตอง
เอ่อ โจ๊ก
ตกใจไหมครับ ที่ว่ามีข่าวว่าภาษีจะขึ้น
ค่ะ
ภาษีสินค้านำเข้าจากไทย
อ๋อ ก็ ตกใจนิดหน่อยค่ะ <laughs> ของพี่ทำเป็น
ของพี่ทำเป็นยังไงนะครับ ส่งตามบ้าน
ส่งตามบ้าน
อ๋อ รายได้ดีไหม
ก็พอได้ค่ะ
พอได้ ก็คือสำหรับ
มันเป็น business น้อย ๆเล็ก
สำหรับคนที่ไม่สะดวกออกมาซื้อเอง
ๆใช่ค่ะ
หยิบเป็น grocery เคลื่อนที่
เออ เอาไปให้เขาใช่
อ๋อ ตอนนี้กะทิลังนี้เท่าไหร่ครับ
อ่า ห้าสิบสี่ ค่ะ
มันจะขึ้นอีกนะครับ
จะขึ้นเหรอคะ?
เพราะว่าภาษี
โอ้ ใช่เนาะ
สินค้า ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นอีกสิบเหรียญรับได้ไหมครับ
อีก สิบ เหรียญเหรอ?
ใช่ เพราะว่าขึ้น
ก็
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็ต้องดู <chuckles> ต้องดู เพราะว่าก็ไม่แน่อาจจะเพราะว่า เราขายกับคนแบบเขาไม่ค่อยจะมีน่ะ เราช่วยเขาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
ไม่ได้เอาอะไรมาก
แล้วในอนาคตพี่โต้งมองว่ามันจะเหมือนสมัยก่อนไหมที่พวกน้ำตาลปี๊บมันขาด เพราะว่าเขามาแล้วไม่คุ้มทุนแล้ว ส่งมาไม่คุ้มทุนก็ไม่ส่งเลยดีกว่า
เอ้อไม่อยากคิดเลย แต่แต่ช่วงเอ่อช่วงโควิด สินค้าหลาย ๆ อย่างก็ห่างหายไปนะ พวกเราก็ทำใจแล้วก็พยายามดัดแปลงหลายอย่าง เช่นเกลือแหละ แต่จริงๆรสชาติมันก็เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวก็แทนน้ำปลาไป แต่ว่ารสชาติความเข้มข้นเนี่ยมันก็มันไม่เหมือนอะแต่มันจำเป็น แต่มันจำเป็นแต่โอเค
อืม
จุดนั้นก็ผ่านพ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นวิกฤตใหม่ของชาวอเมริกา เครียดนะ แล้วราคาขึ้นเนี่ยเราจะไปขึ้นยังไง แล้วคนเราเนี่ยต้องกินต้องใช้กัน แม้แต่ตัวเราเองเหมือนกัน เราต้องเริ่มประหยัดละ ปกติไปกินข้าวนอกบ้าน ตอนนี้ก็เฮ้ยทำกินเองละ ก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นก็เหมือนกัน คงต้องทำกินเองกัน
เปลี่ยนการใช้ชีวิต
ใช่ มัน
แล้วมีคนบอกว่า <laughs> มีคนพิมพ์มาบอกว่า
อือฮึ
เอ้า คนไทยในอเมริกา ก็ใช้วิธีไปกินขนมปังแทนสิ
อุ้ย
สองมือก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไหว ไม่ไหวหรอก
มันมันเลี่ยน
คือถูกต้องมันเลี่ยนอ่ะ แล้วมันเป็นอาหารอื่นๆ มันไม่ใช่ของเราเนี่ย มันมันกินได้ ถึงเวลาจะคับขันจริงๆมันกินได้ แต่ว่ามันจะกินได้สักกี่มื้อล่ะ แต่มันก็ต้องหันกลับมากินน้ำปลา กินปลาร้า กินกะปิของเราเนี่ยเนี่ยสะใจที่สุด ต้องขอบคุณบรรพบุรุษของเราจริงๆนะที่ที่ที่ให้สูตรอาหารมาดั้งเดิมตั้งแต่สมัยยุคไหนก็ไม่รู้นะถ่ายทอดมาถึงทุกวันนี้ ผมก็ได้อานิสงส์ผมในที่นี้นะหมายถึงว่าประชาชนชาวไทยที่อยู่ในอเมริกาก็ได้อานิสงส์
ครับ
แล้วก็มีจังหวะที่ได้เปิดร้านด้วย แล้วก็สามารถที่จะ สื่อสารถ่ายทอดวัฒนธรรมให้กับคนต่างๆ ได้กิน ไม่ว่าคนอเมริกัน คนเกาหลี ญี่ปุ่น คนจีน ก็กินอาหารไทยกัน ค่อนข้างเยอะ ไปไหนไปไหนก็ ก็ถือว่า
อืม
เยอะเลยนะ
โหพี่โต้งปิดคลิปให้ดีมากเลยครับ
นะโอเค
แล้วพี่โต้งเปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
เอ่อสิบเอ็ดปีแล้วครับ
สิบเอ็ดปี
ครับผมเฟล
ยังรู้
Flavor of Thai ครับ ใกล้ๆกับ downtown
เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ให้
ขอบคุณมากครับผม
นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปเลยนะครับขอบคุณพี่โต้งที่พามาทัวร์ครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ หลายคนที่ชมแล้วก็คงจะมีวิธีนะครับในการรับมือไปเตรียมสินค้าไปตุนสินค้ากันนะครับ ใครชมจากที่ไหนมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ ก็พิมพ์กันมาได้เลยนะครับ ยุโรป อเมริกา แคนาดานะครับ หรือแม้กระทั่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ